ติดตามว่าคุณคือใคร ฉันสงสัย ไม่รู้ทำไมจึงติดใจเสียงคุณถามใจตัวเองว่าทำไมความข้างใครเพียงแต่คุณต้องติดตามคุณเรื่อยมา เปิดเพลงถูกใจคนฟัง ทุกๆครั้ง เสียงคุณดังกระชอนไปแสนไกลฉันเองเวลาเปิดฟังคุณไม่เคยคุณไปคืนใดไม่อยากฟังใครก็คุณ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ เสียงใสๆคนนั้นเป็นใครดวงใจ ฉันถามหา ดีเจ สั่งเรื่องเรื่องต้นมาเครื่องปัญหากาไก่ปั้นดินปั้นถ้วยจนใหญ่ปั้นดินปั้นถ้วยจนใหญ่แต่ปั้นกันใหญ่ไม่เป็นปั้นรักยากนักแสนเข็นปั้นรักยากนักแสนเข็นอยากให้คนเป็นสอนให้ ชีวิตเพื่อนดินขาวเกิดเป็นสาวกาไก่ปั้นดินปั้นถ้วยจนใหญ่ปั้นดินปั้นถ้วยจนใหญ่รอรักเพื่อนใจน้องแน่เพื่อนใจให้รักเคียงข้างเพื่อนใจให้รักเคียงข้างเหมือนใครอื่นบ้างสักคน
อ้ายเป็น คนเวียงเชียงใหม่ ให้ฝากหัวใจ ผู้สาวต่างแดน ยังโสดยังโสดหนุ่มแน่นให้อยากมีแฟนกับเขาสักคน ให้นาที่อายกว้างใหญ่ มีสวนลำไย มี มีควายมีไก่ชน มีวัวผู้โต มี กอง ผู้ แดงดีสตรอเบอรี่ ของดีแดน ผักกาดกับถั่วฝัก อ้ายค นข่าวข่าวบรรจุหลอกไทย ลำไย มาใจลิ้นจี่ใครอยากหูดีคืออายของใจ เจิญเลยมาแอวเจียงใหม่ มาเป็นขวัญใจ ของอายคนเมืองครับ
เห็นคนขาวหน้าตาเธอ
วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำคำนี้ ฝากให้ทีทุกนาทีผมนี้เขียนมา ไม่รู้ทำไม เธอจึงหนีไปไม่ลา ทิ้งให้ผมห่วงหาเราเธอกลับมาน้ำตาร่วงริน วอนพี่ดีเจ ช่วยถ่ายเทถ้อยคำอ้อนวอน ฝากเป็นบทกลอนให้เธอย้อนคืนบ้านคืนถิ่น ช่วยอ่านทุกวัน ไม่นานเธอคงได้ยิน ฝากกลอนผ่านคลื่นบอยบินไปถึงโยพินว่ามีคนรอ
เองจะได้ยินเสียงรถ เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝาก วใจ กลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ใจคงไม่ลืมหากเธอแล้วเชื่อไม่ดีไม่ดีส่งไป รักแรกของฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไหร เอาใจแลกใจอย่างนี้ไม่ก็ ดี ต้องรอสายแต่ไม่รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกมา ท่านกำลังเข้าสู่บริ และที่ต้องฝากไว้ก็เอากลับไปก็เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้ครั้งแรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร
สัมผัส มันหมายสมัคร จากใจที่รักของนักเพลง
เพียงเห็นจดหมายลายมือรู้เพียงแต่ชื่อตามเกณฑ์ความรักนักเพลงไม่เหลือจะเชื่อได้
เหมือนโชคชะตา จากฟ้า ลิขิต ชื่อของหญิงติดตึงตรึงใจ เพียงเห็นจดหมายลายเซ็นหัวใจ ที่เป็น สอนรักปักใจให้เธอใจ
เพียงแต่ขอเพลงมาให้แค่แลกรูปถ่ายมาให้กันวันเดียวสั้นๆครั้งเดียวเห็นหน้า
ครั้งเดียวเห็นกัน วันเป็นร้อยหน
สาบานให้ฟ้าผ่า
จะยอมให้ฟ้า ประหาร
น้องวันหัวใจ เรื่องรักรักแล บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงนับตั้งแต่ ที่เรานั้นได้เจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนถึงแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี เคยรักมาเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่ามันเป็นได้อย่างไร ตั้งแต่พบกันวันนั้น พบกันวันนั้น ใครก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จะนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอและมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
เดี๋ยวครับจะไปไหนครับเนี่ย <laughs> มากันเยอะเลยนะครับ ยกสถานีเลยหรือเปล่าครับ <laughs> เอานะครับเนี่ยครับ
อันนี้ไม่เคยเห็นคนสวนกับพานโรงเต้น
ครับแล้วรู้สึกจะได้บ้างครับ
ซาบซึ้ง
รู้สึกจะได้บ้างครับที่ได้มงกุฎเนี่ยครับ
60จังแจ๋วจริงๆนะใครก็ว่าอย่างนั้น
<laughs> ครับ เนาะโอ้โหนะครับ60ยังแจ๋วนะครับวันนี้ที่อาจจะมีน้ำตาบ้างเนี่ยครับผอครับอาจจะมีน้ำตาพ่องเนี่ยผมว่าดีใจที่ได้มงกุฎก็ว่าดีใจที่น้องๆร่วมกันมาเต้นนี่ครับ
มัน ไม่ใช่น้ำตาเกิดจากสวทเชียงใหม่นะเกิดจากน้องๆทุกคนเลย
ครับ อ๋อ
รู้ว่าเขาตั้งใจทำให้ตั้งแต่ฝ่ายบริหารสททซึ่งพี่เคยอยู่มานานๆเนาะ
ครับ
แล้วก็สขรสพป ทุกคนรวมใจกันทำให้ผู้เกษียณทุกคนนะก็ซาบซึ้งใจค่ะ
ครับแล้วพี่นิวัฒน์ล่ะครับ
ดีใจนะฮะไม่เคยเห็นตูมันเต้นนี่สักเตือ
ครับ โอ
เคยเห็นก็อยู่ที่
้
หน้าสถานีนะครับเนาะ
ครับ
อันนี้ก็เหมือนกับขับรถอย่างเดียว <laughs> ขึ้นแสดงนี่เลยก็ถือว่า
อ่า โอ้โห
ดีใจถึงน้องๆที่ทำที่ในวันนี้นะครับมีความสุขดีครับ
ครับ แล้วขอตัวแทนน้องๆสักท่านได้ก่อนครับ
เขา
จะอู้อย่างกับผอ
เขาแอบมากเลยนะฮะไล่ผอ.
อ่า
ตลอดไปห้องประชุมนี่ไม่ได้เลย
กาครับโอ้มาได้หันเลยเมื่อก่อนครับมาเลยครับพี่ตู
วันนี้ คนนี้ลูกคุณประจวบศิลานะคะ
มาเลย อ่าผอเลือกแล้ว
เนี่ยลูกคุณประจวบศิลาที่เป็นพนักงานคลินิกของเราแต่ก่อนนะรับใช้แบรนด์เก่งมากพูดตู่พูดที่
พี่ตู่ ตลอดระยะเวลาที่ทำงานกับผอนายกากับไอ้นิวัฒน์กาเนี่ยนะครับสรุปตั้งแต่หลายสิบปีมาเนี่ยครับพี่ตู่จะอู้วันนี้อย่างใดพ่องครับ
ก็โอเคครับว่าแก มี
แกเป็นอะไร ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร เขาเป็นคนจริงใจ
มีความกอบกองมีการดูแลลูกน้องครับเอาใจใส่ลูกน้องดีแล้วก็ ไม่ คือแบบว่าไม่เอาเปรียบหรือไม่อะไรน้องเนี้ย
อ๋อ
โอเคครับถือว่าโอเคครับผ่านครับ
ผ่านนะครับผ่านเพราะฉะนั้น
ผ่าน เมื่อวันนี้
ครับ
นึกว่าจะเบื่อตอนที่ให้มันรักษาความสะอาดบ่อยๆเพราะได้เปลี่ยนตำแหน่งจากภารโรงเป็นแม่บ้านแล้ว
อ๋อพี่ตู่ครับผ่านวันนี้เกษียณได้ใช่ไหมครับ เอาละครับนี่มีใครอยากจะอู้อย่างต่อพี่กุ้งสักหน่อยหรอ
ก็การแสดงชุดนี้นะคะเป็นความร่วมมือร่วมใจของทุกคนเลยนะคะจริงๆแล้วเราหาเวลาว่างกันยากมากนะคะแล้วก็ในฐานะที่เป็นคนเขียนบทแล้วก็ควบคุมการแสดงของทุกคนเนี่ยยอมรับว่ามันยากในการที่จะจับปูตัวใหญ่ๆมาใส่กระด้งทุกวัน
อ๋อปูกะครับปูเนาะครับ <laughs> ผมว่าปูนะ
หมู มาใส่กระด้ง ค่ะแต่ก็วางแผนกันแล้วก็ทุกคนก็ ช่วยกันร่วมมือกันเป็นอย่างดีแล้วก็เวลาที่พี่นายหรือว่าพี่นิวัฒน์เดินผ่านเนี่ยเราจะไล่ออกเลยห้ามเดินผ่านตรงนี้
กา โอ
<laughs> เพราะไม่รู้เลยนะคะไม่รู้มาก่อนว่าจะมีอะไร
้ครับ พอเปิ้นก็น้อยใจว่านี่อย่างน้องๆเออกายมาตั้งเพอ่ะ แล้วพี่หญิงลีหญิงลีจะอย่างใดพ่องครับ
จริงเร็วค่ะ
ถ้าหญิงเลว ถ้าจะอู้อย่างใดกับผอกับอนิวัฒน์พ่องวันนี้ครับ
ป้าแต่แล้วเป็นคนเรียบร้อยเจ้าบอกค่อยเต้นเลย
กาแต่ตะกี้นี่สุดยอดเนาะ
วันนี้ที่ยอมเต้นกับเพื่อผอนะเจ้ากับไอนิวัฒน์นะเจ้า
อ๋อ
ต้องบอกว่ากว่าที่จะได้มาเป็นเจอี้นะเจ้า
ครับ
ใช้เวลาเมินมากนะเจ้าแต่เขาก็ตั้งใจแต่ปกติบ่เคยจะทำอย่างนี้เลยนะเจ้า
ครับ เหรออันขอส่งท้ายแบบมีดนตรีนะสักสองสามดิ้นได้ก่อน
ไม่ทำมาได้เจ้า
อ่ะลอง
ทำมาได้เจ้า
เนี่ยเอาขอเสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ด
ทำมาได้เลยเจ้า
อ้าว ขอบคุณเจ้านักเลยนะครับเนาะมีใครจะพูดอย่างก็พี่เก่งพี่เดือน <laughs> ครับ พี่เดือนพอให้บรรกรรมแล้วนะครับเวทีจะล่มใส่นะครับเมื่อกี้เราสำรวจแค่ทางเพครับลืมสำรวจฉากหลังนะครับขอเสียงปรบมือกับสวทเชียงใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับโอ้โห นะครับเยี่ยมยอดเลยนะครับกับมินิคอนเสิร์ตพบรักที่สวทเชียงใหม่นะครับแล้วตอนนี้มีมาเยอะ3ตัวให้ได้ใจให้คุ้มเลยนะครับ เอาละครับต่อไปครับ เราจะ